สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอเข็มทิศค่ะวันนี้นะคะแม่หมอตั้งใจมาทำคลิปขอบคุณเทพน้องวานะคะ ขอบคุณน้องวามากๆ คือน้องวาไปเดินงานเนาะแล้วก็เห็นไพ่แล้วนึกถึงแม่หมอก็เลยซื้อมาฝากแม่หมอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณน้องวาขอบคุณที่ใจดีกับแม่หมอตลอดเลย แล้วก็ใจดีกับแม่หมอเสมอมาเลยนะคะ ขอบคุณน้องวาขอบคุณพี่ๆด้อมทิ้งน้องน้อยที่น่ารักใจดีและ support แม่หมอเสมอมาเลยนะคะ ขอบคุณน้องพลอยขอบคุณพี่เคนที่เป็นคนกลางที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้แม่หมอได้รู้จักกับพี่ๆด้อมทิ้งน้องน้อยที่อบอุ่นหัวใจมากๆ ขอบคุณสำหรับมิตรภาพดีๆที่มอบให้กันนะคะ ขอบคุณนะน้องว่าขอบคุณนะน่ารักมากชอบมากสุดๆๆๆๆคือน่ารักตะมุตะมีมากทุกคนคือแม่หมอต้องบอกก่อนเลยนะว่านี่เป็นครั้งแรกที่แม่หมอเนี่ยเห็นไพ่สำรับนี้เพราะว่าบอกตามตรงว่าไม่เคยเห็นมาเลย ไม่เคยเห็นไพ่สำรับนี้มาก่อนเลย อันนี้นะคะน้องว่าบอกว่า ศิลปินที่วาดเนาะพอดีว่าเหมือนเขาน่าจะออกบูธอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วศิลปินที่วาดเนี่ยเขาก็แล้วน้องวาก็ไปเจอก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันน่ารักเหมาะกับแม่หมอแม่หมอชอบมาก <laughs> ชอบมากจริงๆถ้าทุกคนจะเห็นคล้ายๆกับคาวาอี้ทารอตนะ <laughs> ความตะมุตะมินี้นะคะน่ารักเนาะขอบคุณเทพน้องวามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่สำรับนี้ด้านในเป็นยังไงบ้างนะคะ ต้องบอกทุกคนว่าครั้งแรกที่เห็นไพ่สำรับนี้เหมือนกันนะเนี่ยว้าวอุ๊ยเห็นหลังไพ่ก็ละลายแหละ <laughs> เตรียมไปตำได้เลยทุกคน <laughs> เห็นไพ่ก็ซื้อแล้วนะเอาจริงเอ้ยเห็นหลังไพ่ก็ซื้อแล้วนะเอาจริง เห็นหลังไพ่แม่หมอก็ซื้อแล้วว่าขอบคุณนะคะอุ๊ยหลังไพ่สวยมาก Feeling the Sun แล้วก็ Feeling มีดวงตาเนาะ น่ารักขนาดพอดีมือนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กัน อุ๊ยน่ารักอะ <laughs> น่ารักอะอุ๊ย The Fool น่ารักให้ความรู้สึก Sunshine Day เนาะรู้สึกถึงความสดชื่นสดใสมากๆเดี๋ยวก่อนนะโอเค อุ๊ย Empress น่ารักมีมงกุฎด้วย <laughs> อุ๊ยน่ารักทุกคนขนาดพอดีมือกำลังดีมากๆแล้วก็ เนื้อกระดาษดีมากๆไม่ติดนะคะไม่ติดไพ่ไม่ติดกันเลย ไพ่มีความไม่ติดกันแล้วก็ไพ่มีความ เก็บ detail รายละเอียดสีเขาน่ารักอ่ะสีเขาไปในโทนเดียวกันอุ๊ย Devil สวย <laughs> จะว่าอะไรไหมถ้าจะชอบ Devil สำหรับนี้ <laughs> Tower ยังสวยอะทุกคนคือ Tower ยังสวยเตรียมไปตำกันได้เลยนะทุกคน <laughs> ป้ายยาเลยนะน้องว่าป้ายยาทุกคนแล้วเอาจริงตอนเนี้ย น้องว่าได้ปะอุ๊ยน้องเรียนสวยมาก น้องว่าได้ป้ายยาทุกคนแล้วขอบคุณนะคะอุ๊ยน่ารักจังเลยอ่ะ อุ๊ย8เหรียญน่ารัก อุ๊ย8เหรียญน่ารักมาก อุ๊ย10เหรียญยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่ทุกคน ไม่ซื้อไม่ได้ค่ะ ขออนุญาตใช้คำว่าเป็นสำรับที่ต้องมีนะคะทุกคน อุ๊ยอัศวินเขาเปลี่ยนมาเป็นสิงโตน่ารัก อุ๊ยราชินีน่ารักจังเลย โอ้โห ทุกคนควรมีจริงๆค่ะ อันนี้คือควรมีจริงๆนะ ไม่ซื้อนี่พลาดมากๆ อ๋อแม่หมอแอบสังเกตเห็นนะ ถ้าใครอ่านไพ่หัวตั้งหัวกลับเหมือนแม่หมอสำรับนี้สามารถอ่านได้ทั้งหัวตั้งหัวกลับเลยนะคะ น่ารักตะมุตะมิสุดๆ พลาดไม่ได้แล้วจริงๆ <laughs> ขอบคุณนะมานะสวยจังเลย ทุกคนถ้าเกิดทุกคนจะเห็นแม่หมอหยิบไพ่สำรับนี้มาทำ pick a card หรือมาทำคลิปบ่อยๆ ก็ไม่แปลกนะคะ เพราะว่าแม่หมอได้โดนน้องTwinkle ตกไปที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> น่ารักจังเลย สีเขาน่ารักด้วยเนาะ สีเขาเข้ากันมาก รู้เลยว่าแบบตั้งใจทำออกมา แล้วก็คอนเซปต์ดูน่าสะสม เป็นไพ่ที่น่าใช้และน่าสะสม แต่ว่าน่ารักขนาดนี้แม่หมอกลัวว่าแม่หมอไม่กล้าใช้อ่ะ <laughs> อุ๊ย สีไม้น่ารัก น้องดูเป็นนางฟ้า นางฟ้าตัวน้อยๆที่จะมาช่วยทุกคนอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ดู10ไม้ยังน่ารักเลยอะทุกคน <laughs> อ๋อ น่ารักมากเลย ขอบคุณเทพน้องวามากๆเลยนะคะสำหรับ การซื้อไพ่ที่น่ารักขนาดนี้มาให้แม่หมอ ขนาดกำลังพอดีมือนะคะทุกคน แล้วก็โอ้โห ทุกคน พอกรีดปุ๊บนี่ทุกคนใจละลายเลยนะ เดี๋ยวลองดูพลังงานสิ อุ๊ย เป็นพลังงานของความยืดหยุ่นของความสมดุลที่ดีนะ เป็นพลังงาน2เหรียญ คือเป็นพลังงานของความสดใสร่าเริง เป็นพลังงานของความเคลื่อนไหวเคลื่อนตัว energy พลังงานที่ดีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ใช้แล้วจะมีความสุข ใช้แล้วจะ enjoy เผลอๆใครใช้ไพ่สำรับนี้ก็จะมีความ active action หรือได้ไอเดียอะไรใหม่ๆด้วยนะ <laughs> น่ารักจังเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเทพน้องวามากๆที่ คิดถึงแม่หมอ นึกถึงแม่หมอ แล้วก็ซื้อไพ่สำรับนี้ให้ ขอให้น้องวามีแต่ความสุข มีแต่รอยยิ้ม มีแต่ความสำเร็จสมหวังสมปรารถนา แล้วก็ขอให้น้องวา ได้มีแต่ความโชคดีในทุกวัน แล้วก็มีแต่เรื่องดีในทุกวันนะคะ ขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆเลย น่ารักทุกคนอย่าลืมนะคะ อย่าลืมขอป้ายยาเลยแล้วกัน น่ารักสุดๆ ต้องมีนะทุกคน <laughs> ขอบคุณน้องวานะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมไปซื้อนะ